เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Tom and Jerry Chse นะฮะ วันนี้ไม่ใช่วันนี้ดิ หลายวันที่แล้วมีตัวใหม่เข้ามาฮะ แล้วผมก็ได้ทำการเอาแต้มเงินในเกมซื้อเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คือเจอรี่ คาวบอยใช่ แล้วผมจะไปเล่นให้ดูนะฮะ โอเค เจอห้องเร็วดี โอเคนะฮะ เจอรี่คาร์บอยนะฮะ ก็แต้มบัตรความรู้ผมใส่ไปแล้ว แต่ผมยังไม่ได้ใส่เยอะนะฮะ ก็จะมี skill ดนตรีนะฮะ ซึ่งมันจะทำให้ตัวแมวเนี่ย เกิดความมึนงงใช่ แล้วก็วางกระบองเพชรนะฮะ ก็ทำให้แมวมึนงงเหมือนกัน ก็คือพูดง่ายๆคือทำ damage ใส่แมวเหมือนกันนะฮะ ก็ทำใส่หนูได้เหมือนกัน ต้องระวัง เพื่อนไม่กดนะ เพื่อนกดเร็วสิเพื่อน เนี่ยเพื่อนเล่นคาวบอยด้วย โอ้โห พร้อมยัง สำหรับผมนะ หลายตาที่ผมเล่นมาเนี่ย ผมไม่ค่อยได้ใช้ skill กระบองเพชรเลยนะ ก็จะพยายามใช้ดูแล้วกันนะฮะ เพราะผมคิดว่า skill กระบองเพชรเนี่ยโคตรไร้ประโยชน์เลย ไม่ใช่ไร้ประโยชน์ มันก็ยังพอมีประโยชน์ แต่ไอ้ skill ดนตรีเนี่ย สำหรับผมอะมันไร้ประโยชน์ เพราะเรายืนนิ่งๆเล่นดนตรี ถ้าแมวมันไม่เข้ามาในวงมันก็ไม่ stun แต่ถ้ามันเข้ามาในวงมันก็ stun แป๊บเดียว
Welcome to Tom and Jerry Chase.
แล้ว มันก็เดินมาตีเราต่อ คือคนอื่นอาจจะถนัดนะ แต่ผมไม่ถนัดใช่
The cat is on site.
โอเคเปิด มานะฮะ เราอยู่ข้างล่างเลย เหมือนแมวอยู่ตรงนั้น เราไปหา EX ก่อนดีกว่า อยู่ห้องไหนว่า น่าจะอยู่ห้องบนนี้นะฮะ นี่ตรงห้องนู้นหนึ่งอัน และทอมก็อยู่แถวนั้น ก็แมวในเกมเป็นทอมนะฮะ บนนี้ไม่มี ข้างบนนี้แล้ว โอ้โห หล่อจริงๆเฮ้ย นี่มันด่าน เรือ อ้าว เจอแล้ว อยู่นี่นี่เอง โอเค มีน้ำยาอยู่ตรงนี้ คือไปสุ่มดิ ไม่มีน้ำยาแล้วหมดแล้ว ชอบกินน้ำยาเหรอเจ้ ของดี โอเค5 4 3 2 1
Move out and grab the cheese.
โอ้โห เปิด กด skill ผิดอีกแล้ว โอเคนะครับผมอยู่ตรงนี้นะอุ้ยอุ้ยอุ้ยทอมทอมทอมใจเย็น ทอมครับ น้องทอม น้องทอมครับใจเย็นนะครับเอา ไปเลย แตกทิ้งไปแล้วนะฮะ หยิบยาก่อนอย่างแรก โอเคยามองไกล มีหน้าที่แค่นี้ เอาชีส เก็บไว้ตรงนี้ <coughs> แล้วก็ดันนะฮะ
Oh, you're pretty good. <laughs>
อ้าวแมวรุ้มไปแล้วนะฮะ เฮ้ย ทอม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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพอทำไหม ทัน เอ้ยกระโดดหนีเอ้ย จูมาสเตอร์คิงไงล่ะ งงดิงงดิ งงงงดิหายไปไหน งงดิวายมันไม่งงเว้ย อ่าฮ่าฮ่างง งงงงเฮ้อ งงเป็นไก่ตาแตกเลย
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
มันอยู่ ข้างหน้าเราปะวะ ไม่น่านะงั้นเราก็ดันโอ้ย อุ้ยเกือบ เลี้ยวเกือบเลี้ยวเกือบเลี้ยว เกือบเลี้ยว อ้าอย่าทำคอยดิ อย่าทำคอยเอาไป แจ๋ว เจ๋งมากเลย สตันกันเข้าไปสตันกันเข้าไป
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
ไป เรียบร้อย เพื่อนมาทางนี้ โอ้ย เหยียบหนามตัวเอง หิมบัดตูดเอ้ย โอ้โหกระโดดผิด เฮ้ยทอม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 อยู่ข้างล่างไปแล้วจ้า จ้าแล้วจ้าเฮ้ยนี่มันยานี่นะ กระเป๋ายาโอ้โห ยาร่องหน ของดีระดับตำนาน วิ่ง <coughs> ไปเลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยว อุ้ยใครมันตั้งระเบิดไว้ข้างหน้ากูเนี่ยฮะ ทอมผมมึงกลัวไป โอ้เชี่ยมันตีโดนกูด้วย นี่ไงโดนทอมหมดทุกดอก นี่
A teammate has been caught.
อ่าฮะอ่าฮะจับพื้นกูหรูจับพื้นกูเหรอฮะมานี่เลย มานี่เลยฮะ ทอม ทอมคุงมานี่เลยนี
A teammate has been tied to a rocket.
่ เอา ไปไหนฮะไปใส่ <coughs>
Help me!
ไปใส่ฮะไอ้ทอมทอมมี่ ทอมมี่
A teammate has been rescued from a rocket.
ฮะ อ้าวเฮ้ย ตายละ วางของไว้เฮ้ย เพื่อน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 จำกันก่อนเพื่อนจำกันก่อนอย่าอีกแล้วเว้ย ดื่มแม่งทุกวัน นี่สินะ ถึงจะเรียกว่าของดีมีราคา วิ่งไปหาเพื่อน <coughs> เพื่อนเราอยู่แถวไหนเลย
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
นี่ วางไงล่ะ โอ้โห อีซี่ โอ้เพื่อนโดนไล่ตีแล้ว เดี๋ยวมาช่วยเพื่อนดันก่อนแล้วโอ้ย ใครมันวางระเบิดไว้เนี่ย โดน
A teammate has been tied to a rocket.
เนี่ยโอ้ย เอาเพื่อนเข้าล็อกเก็ตอีก
Help me!
จ้าจ้าเดี๋ยวไปช่วยจ้า
Wedge of cheese through. We're on our way!
แป๊บนะขอกินก่อน
A teammate has been rescued from a rocket.
โอเค โอ้ยระเบิด นี่เกือบเลี้ยวเกือบเลี้ยว จบเกมเลี้ยว เฮ้ยทอมหยุดเดี๋ยวนี้แล้วนะ เฮ้ยมึงหยุด นี่ไงล่ะ เฮ้ยเอาชีสก่อนเอาชีสก่อนชีสสำคัญสุดชีสสำคัญสุด ไหนว่าข้างบนนี่เองโอเค ไอแมวโง่ ไม่รู้ซะแล้วไปแล้ว ไล่กับเพื่อนไปนะชีสมึงไม่ต้องสงสัยนะชีสมึงหายไปไหนนะไม่ต้องนะ ขนยาก่อน
A teammate has been caught.
มียา เก็บก่อนไหมโอ้เก็บก่อนไม่ได้อะ
A teammate has been tied to a rocket.
<coughs> เพื่อนมันติดล็อกเก็ตอีก โอเคนะฮะ รีบเลยฮะ เดี๋ยวจะได้ไปช่วยเพื่อน เฮ้ย เพื่อนอีกคนนึงไปแล้วอะ ไม่เป็นไร
A teammate has been rescued from a rocket.
นะฮะเราก็จะทำหน้าที่ของเราต่อ
The wall cat has appeared.
เรียบร้ อย โอ้โหยกินยาก่อน โอเค นี่ ไอแมวโง่ เฮ้ย ระเบิด TNT อยู่นี่โว้ย อ่ะละไป ไปละเว้ย นี่ไง นี่ไง เจ็บไปด้วยเลยกู
A teammate has been caught.
อ่ะมึงเอาไป เผื่อมึงต้องการนะ ไอ้โง่ <coughs> กูจะกิน
A teammate has been tied to a rocket.
เพื่อนลงล็อกเก็ตเห รอ
A teammate has been rescued from a rocket.
โอ้ยล่วง ล่วง เราล่วง เราล่วงครับ เราล่วงครับ ล่วงครับ ไกลละ แปะ โอ้ย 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 กดผิด มีระเบิด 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 เอ้ย แมว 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 บักแมวหน้าตู่แล้ว เอากลับมาละ วางไป โชคดี <coughs> ตูม โอ้โห โดนไปด้วยเลย โอเคนะฮะ ทางเปิดออกแล้ว แล้วเราก็ชนะเรียบร้อยนะฮะ ก็รู้สึกว่าเริ่มมีประโยชน์เหลือเยอะแล้ว โอเคนะฮะ ก็ไม่ได้เอ็มก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะ บาย